พระราชบัญญัติความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นั้นเป็นหนึ่งในกฎหมาย สิบ ฉบับ ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล และเป็นข้อกังวลจากหลายฝ่ายถึงการถูกละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะยืนยันว่าการเข้าถึงข้อมูลไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่าย และขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการออกกฎหมายที่ยังพร้อมเปิดรับฟังเสียงจากทุกฝ่าย ไปติดตามจากรายงานค่ะ
เทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งไม่เพียงการใช้อินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ซึ่งถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวาง ทั้งการติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงการทำธุรกิจ การค้า การลงทุน แม้แต่การทำธุรกรรมการเงิน ภายใต้ตลาดที่เปิดเสรี และโลกที่ไร้พรมแดน โดยรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ยืนยันว่าประเทศไทยต้องปรับปรุงระบบเทคโนโลยีและการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ให้ทันการพัฒนาที่ก้าวไกลไปมาก ควบคู่ไปกับการออกกฎหมายมารองรับควบคุม และนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลที่เกิดขึ้น ทำให้ประชาชนมีความตื่นตัวกับการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อย่างอย่างที่อยากเรียนก็คือในกระบวนการร่างกฎหมายเนี่ยครับมีหลายประเด็นที่ถูกถกเถียงนะครับ ประเด็นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยกฎหมายมันเป็นเพียงองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นที่จะช่วยแต่เทคนิคของอินเทอร์เน็ตมันเป็นเรื่องของโลกนะครับเราก็ต้องให้รู้เท่าทันกับ กับกระบวนการของโลกนี้ผมว่านั่นคือประเด็นที่สำคัญ
ขณะที่ร่างกฎหมายความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งมีความกังวลว่าอาจเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล โดยเฉพาะมาตรา สามสิบห้า ที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่เข้าถึงข้อมูลเพื่อการตรวจสอบนั้น ในรายละเอียดของกฎหมาย ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ แต่เป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ตัวบุคคลที่เป็นภัยทางไซเบอร์เท่านั้น
ในแง่ของมาตราสามสิบห้า คือผมว่าโดยหลักคืออย่างนี้ครับ มันอยู่ที่กระบวนการนะฮะจริงๆมันมีข้อกฎหมายตั้งเยอะแยะนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าจะมองว่า มันเขียนไว้ไม่ชัดนะฮะในในกฎหมาย ก็ได้แต่ว่าการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ดีหรือว่ากระบวนการทางกฎหมายอื่น ที่ก็คงต้องบังคับเจ้าหน้าที่ล่ะครับนะครับกฎหมายก็ยังไม่ได้ final ก็ต้องช่วยกันแก้นะครับท่านผอ.ก็บอกตั้งแต่วันแรกเลยว่า เราจะรับฟังแล้วก็จัดเราก็จัดฟอรัมทุกวันเสาร์เพื่อจะรับฟังนะครับ
สำหรับอำนาจในการเข้าถึงข้อมูลการสื่อสารในมาตรา สามสิบห้า วรรคหนึ่ง ที่ให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถเรียกให้หน่วยงานหรือบุคคลส่งเอกสารต่างๆเพื่อประโยชน์ได้ หรือวรรคสาม ที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่เข้าถึงข้อมูลการติดต่อสื่อสารต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดเท่านั้น เจ้าหน้าที่ไม่สามารถใช้อำนาจเกินกว่านั้นได้ เพราะมีมาตรา สามสิบหก ที่กำหนดบทลงโทษพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เอาข้อมูลที่ได้มาไปเปิดเผย ซึ่งระวางโทษจำคุก สามปีและมีโทษปรับ การออกกฎหมายไซเบอร์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างศักยภาพความมั่นคงปกป้องโครงสร้างพื้นฐานทางสารสนเทศและสร้างความมั่นคงระหว่างประเทศซึ่งมีศูนย์กลางข้อมูลติดตามเฝ้าระวังภัยคุกคามทางระบบสารสนเทศเพื่อการใช้กฎหมายที่เข้มงวดชัดเจนขณะที่ข้อกังวลต่างๆถือเป็นสิ่งที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญซึ่งขณะนี้กระบวนการตรากฎหมายเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นจึงพร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นตลอดเส้นทางการพิจารณา